อาม่าล็อกเนี่ย ผมพัฒนาเป็น Infinity Lock คือ คุณวางสายคุณอันนี้แต่ก่อนคุณต้องปลดสายปลดการล็อก
ค่ะ
อันนี้คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องทำอะไรละ คุณแตะปุ่มวางสายมันปลดล็อกเอง
อืม
อืม อ๋ออัตโนมัติ
คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องเมนูดอกจันเมนู sharp เมนูอะไรละบอกว่ามันดับปุ๊บเนี่ยมันคือล็อกอัตโนมัติเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดู
อือฮึอือฮึ อืม แล้วมันเวลาเปิดอ่ะ
กดปุ่มวางสายวางเดียวเดียวปลดล็อก
อ๋อ
คือปลดปุ่มเดียวหมดเลย
อ่าฮะ ก็จะไม่งง
ไม่งงไม่ต้องไม่ต้องสับสนว่าเมนูอะไร เมนูดอกจันไหมอะไรไหมไม่ต้องกดปุ่มวางสายดีจะจบ
อ่าฮะ อ่าอ่าใช่ อ๋อ ก็คือล็อกทีมันก็จะอัตโนมัติล็อก unlock
ไม่ไม่พอพอเลิกใช้ก็เลิกใช้ก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันดับเอง
อือฮึ
พอเราจะจะใช้ปุ๊บก็กดปึ๊บเสร็จละง่ายไหม
ง่ายง่ายง่าย
อืม
เออทีนี้สาธิตอ้อเดี๋ยวก่อน มันอาม่าอาม่าอยากถ่ายรูปส่งให้หลานดูทำยังไง
อ๋ออันนี้มีเด็ดอีกมีแว่นมีแว่นขยาย
อ๋อค่ะเออเออเออ
แว่นขยายคือผมเนี่ยอ่ะพอเริ่มสี่สิบอัพปุ๊บเนี่ยตาเริ่มไม่ได้ละ
ค่ะ
ฮะ
ก็ก็ก็เลยทำแว่นขยายขึ้นมาผมก็เลยเอาเมนูกล้องเนี่ยมาทำเป็นแว่นขยาย
อือฮึ
โดยเมนูลัดผมก็คือกดปุ่มด้านบนที่แช่ไว้ปั๊บเดี๋ยวโทษนะครับขอยืมกระดาษนิดนึงจะเห็น
อ่า ค่ะ
เห็นไหมครับว่าใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ชัดไหมครับ
กล้องเห็นกล้องเห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวทำให้นะคะ
ชัดไหมครับ
อันนี้ก็คือพอกดไม่รู้ปุ่มไหน
อัน อันนี้คือช่วยขยายตัวหนังสือแต่ไม่ได้ขนาดส่องพระได้อะไรเงี้ย
มันจะเป็นแว่นขยาย
ได้นะครับ
ได้ฮะ
ผมก็ส่งมาแล้วผมก็เล่นมาแล้ว
ครับ
แต่มันไม่ได้แบบชัดเจนเหมือนแว่นขยายจริงๆนะครับ
นี่ค่ะ
ฮะ
คือมันเอาแค่ทดอะไรทด
ทดแทน
ทดแทน
อืม
คือจริงๆมันไม่ใช่แว่นขยายไงใช่ไหม
ในชั่วขณะที่ มันไม่ใช่แว่นขยายแต่เราทำซูมให้มันขยายอะเราพยายามออกแบบให้มันเนี่ย
เออ อ่าอ่า
เออเออเออ
ก็ ก็ดีอ่ะ มันเป็นทั้งไฟฉาย <laughs> และแว่นขยาย มันคงไม่มีคนไปเดินหามือถือแล้วถามว่าเครื่องไหนขยายได้ชัด
จริงๆมันมีผมออกแบบมาอย่างหนึ่งมันเป็นเลนส์เลยเลยนะแต่ผมไม่ได้กล้าใช้
อืม
<laughs> มันใหญ่มาก
อืม อ่ะ เอาปุ่มฉุกเฉินนะคะ ถ้าโทรเราเป็นยังไงคะ มีสาธิตไหม
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูพอดีพอดีเครื่องเครื่องเครื่องที่ฉุกเฉินเนี่ยไปอยู่เครื่องแฟนผมคือ
อ่า อืม
ที่จะส่งไป เอส เอ็ม เอส ไปหาอันนี้ทำได้สองกรณีอันนี้มันส่งโทรออกอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
โทรออกไปหาเขาอันนี้ส่งเอส
อือฮึ
เอ็ม เอส พร้อมโทร
อืม อืม สมมติโดนลักพาตัวไป <laughs> ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้
มัน
นี่อีกหน่อยต้องมี จี พี เอส เปล่า
เอาผมคิดอยู่ในใจแล้ว
<laughs> มันมีหรือยัง อืมอืม
นี่ผมคิดผมเล่าไว้แล้วแต่ว่ามีนิดนึง
อืมค่ะ
นะฮะ ผมผม เอส โอ เอส ผมแค่แค่นี้นะฮะแค่เลื่อนแค่เลื่อนมันดังนะ
อ่าฮะ อ่า ดัง ไม่เห็น โอ้
แล้วผมก็จะส่ง เอส โอ เอส ไปละแล้วก็วางแล้วเดี๋ยว
อ่าฮะ แล้วคือวิธีทำแบบเนี้ยฝั่งนู้นจะได้รับ
ฝั่งนั้นก็ฝั่งนั้นก็จะได้รับ เรียบร้อย
อ่า อย่างเครื่องนี้คือกดแล้วโทร เครื่องนี้คือกดแล้วเป็น เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอส แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งส่งโทรศัพท์ไปเอาอีกทีถ้าเกิดไม่มีใครตอบกลับมาอะไรประมาณนี้
โอ้โห เซตอัตโนมัติได้ใช่ไหมคะ
yes
ซึ่งอย่างน้อยเนี่ย
เลือกได้ว่าจะจะ เอส เอ็ม เอส หรือโทรก็ได้
คนรอบข้างก็จะรู้ว่าคนนี้อาจจะหกล้มอยู่ก็จะได้รู้ที่มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอ้มันดังมาก
ดังสะใจ คือคือโทรศัพท์ของผมเนี่ย คุณนายเดินไปบนถนนเนี่ย
อือฮึ
ถือ iPhone ผมว่าไม่ได้ยินแต่ถ้าของผมผมได้ยิน
อืม เพราะว่าปัญหาปัญหาของผู้สูงอายุคือหนึ่ง
ผมยืนยัน ตาไม่เห็นหูไม่ดี
สายตากับหู
อืมอืมอืม
นี่ได้ยินทั้งสองอย่าง
อืม
แล้วก็ต้องใช้งานง่าย
อืม ตอบโจทย์หมด
อืมค่ะตอนนี้มีคนส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเป็นคนกลุ่มไหนคะเนี่ย
แรกๆคิดว่าคุณคนแก่ จริงๆไม่ใช่จริงๆกลับมาเป็นกลุ่มวัยรุ่นเกือบก็เยอะ แล้วก็คือทุกกลุ่มซื้ออ่ะ
อืมอืม
คือไม่ได้มาตอนนี้ไม่ได้เจาะเจาะไปพูดที่ว่ากลุ่ม แล้วก็จริงๆเราก็เจาะกลุ่มคนมีอายุ สี่สิบ อัพขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คนคนวัยรุ่นก็กลับลงมาซื้อ
เพราะว่าดีไซน์ด้วยมั้ง
ดีไซน์ด้วยที่มันเขาบอกเลโทรดีอะไรเงี้ย
ใช่กำลังจะบอกมันคือแนวเรโทร <laughs> จริงๆอาจจะทำถ้าถ้าจะทำเจาะกลุ่มวัยรุ่นอาจจะต้องเพิ่มอินเทอร์เน็ตลงไป
ก็มีไอเดียนะ
อ่า
ก็มีไอเดียนะแต่มันจะมันจะยีเน็ตได้ไง
อืม
เพราะหน้าจอมันติ้ว
ก็เฟซไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ผมก็ไม่มีไอเดียแต่ว่า
อืม
ก็เป็นไอเดียที่ดีที่จะทำนะครับ
เพราะว่ามันก็คืออย่างกล้องกล้องอะไรนะกล้องโลโม่มันยังกลับมานิยมได้ใช่ไหมคะก็ไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องเป็นกล้องดิจิตอลเลย
ยังได้เลยอืม อืม
ก็ไม่แน่
ก็ก็ต้องก็ก็เดี๋ยวเป็นไอเดียที่ต้องทำไป
ก็รู้ดิฉันรู้แล้วทำมือถือรุ่นแบบเนี้ยแต่ว่าถ่ายออกมาเป็นแนวโลโม่ไงจะได้โดนใจวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาใช้ไอเนี่ยถ้าคุณสุรินทร์ใช้ Instagram บน iPhone
มี
จะเห็นมันก็ไม่ได้ใช้พื้นที่หน้าจอเยอะใช่ปะ
มีลง อืม
จริงๆน่าทำนะเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็โชว์เหมือนโชว์ใน Instagram เนาะ
ก็ก็เป็นไอเดีย เป็นไอเดียที่ดีครับที่จะทำให้
อืมอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืมอันนี้คือทำมาเจาะกลุ่มที่แบบว่าไม่ต้องคิดมาก
ก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากแล้ว
<laughs> คือซื้อไม่ต้องคิด
มันมันมันไม่แพงอ่ะ คือมันไม่แพงจนจนไม่เกินนั้นแล้ว
อืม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  อืมเปิดตัวมานานยังคะ
ตัวไหนฮะ
ตัวอาม่าใช่
ตัวซุปเปอร์มาซุปเปอร์อาม่าซุปเปอร์อาม่าเปิดเดือนพฤษภา
ค่ะ
แล้วก็ตัวอาม่ามัมเนี่ยก็คือเปิดเปิดต้นเปิดเนี้ยไม่กี่วันนี้เอง
สำหรับสำหรับช่วงวันแม่
สำหรับช่วงแม่กล่องกล่องเราทำดีไซน์ที่เป็นกล่องที่เป็นเป็นเป็นดอกมะลิ
อืม อ่ะโอ้โหนี่เลยค่ะ
ฮะดอกมะลิ
มีกลิ่นไหม <laughs> ไม่มี
ยังไม่กล้าทำขนาดนั้น
อ่ะแสดงว่าสองรุ่นที่ว่าจริงๆส่วนตัวเลยนะชอบชอบแบบนี้เอออันนี้มันมันดูแบบว่าเป็นทางการไป
ชอบนี้มากกว่า อันนี้มันดูสนุก
แต่ว่า อ่าอันนั้นดูสนุกแต่ฟีเจอร์อันนี้ที่แตกต่างก็คือมันเป็นแว่นขยาย <laughs> มีกล้องมีกล้องไว้เพื่อทำอะไรคะ
ก็ถ่ายรูป
อืม
คือคือมันพัฒนามาเป็นขั้นตอนนะครับ
แล้ว
แรกๆออกมาแค่ซิมเดียว
อืม อืม
เป็นอาม่าธรรมดา
อือฮึ
พอซิมเดียวมี เอส โอ เอส ก็มีเหมือนเหมือนแค่ตรงนี้นะครับ
ๆอืม
ค่ะ
แต่พอลูกร้องลูกค้าก็เรียกร้อง อยากทำไมไม่มีสองซิมอ่ะ
ค่ะ
ก็เอาเอาสองซิมก็ทำให้
ตัวไหนสองซิม
ตัวนี้สองซิม
อ๋อแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็สองซิม พอพอสองซิมเสร็จปุ๊บก็บอกว่าอยากถ่ายรูปอีก
อืม
อะไรจะเรียกร้องอ่ะทำให้ ตัดไปเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืมเวลาจะหมดแล้วอะอ่ะตอบเอาเป็นว่าอาม่าโฟนหน้าตาแบบนี้ใครอยากจะลองก็ดูนะมันเต็มจอคือเคยคุยกับคนที่ทำงานทางด้านเอ่อเอ่อคนเขียนคอลัมนิสต์อะไรพวกเนี้ยเขาก็บอกเวลาคุณจะซื้อมือถือให้ผู้ใหญ่เนี่ยหนึ่งเลยคือต้องแป้นใหญ่ๆอันเนี้ยมาตอบโจทย์มาก <laughs> ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว
ผมพี่พี่หนุ่มเมืองจันทร์เขียนมา อยู่สามสิบเมตรยังเห็นนะ
ใช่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 นะคะ
หน้าจอหน้าคีย์แพดเห็นนะ
เพราะเดี๋ยวนี้คนสูงอายุนะคะ อย่างคุณแม่ใช้มันปุ่มมันเล็กมากอะ่ะ ก็ต้องอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยใช่
ต้องเล็ง ต้องมีระยะ
อืมอืมอันนี้เจ๋งมากเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวขอซื้อสักเครื่องนะคะ
ยินดีครับ
ตอนนี้ตลาดตรงนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหนครับ
คุณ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 หมูเชื่อไหมครับว่าตอนนี้มีคนที่อายุสี่สิบอัพในเมืองไทยสิบล้านคน
ฮะ
อ๋อ นี่คือกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ซื้อไหม
แล้ว
ไม่รู้
อ๋อ
ก็ยังมี
ไม่รู้
ยังมีกลุ่ม
มีคนถามมาใน Facebook เท่าไหร่นะพันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อาม่า Super เนี่ยนะ
ชุบมีสองสีนะครับมีสีดำกับสีขาว
อืม
สีดำจะเป็น Super ธรรมดาแล้วก็
ซุปเปอร์
Super อาม่าอาม่ามัมครับ Mom Edition ก็จะเป็นเป็นสีฟ้าสีขาวลายสีฟ้า
อืมอืมอืม
อืมมีคู่แข่งไหมครับในตลาดที่คุณ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
อาจจะมีนะแต่มันแต่คนผมไป survey ในตลาดนะพอเขาเห็นอย่างเงี้ยใครจะก๊อปปี้ผมไม่รู้แน่ใจนะแต่ผมว่าเขาเขาเรียกว่าเป็นอาม่าไปแล้วอะคือเห็นพวกเนี้ยโทรศัพท์อาม่า
อืมใช่
เขาไม่เขามันเหมือน generic name ไปแล้วของสำหรับรุ่นเนี้ย
เหมือนแฟบเหมือนเนี้ยเหมือน
เหมือนแฟบอะไรประมาณเนี้ยเออเออที่ผมเห็นนะครับ
อ่าใช่ใช่ ก็อ่าอีกประมาณห้านาทีเรื่องอาม่าเราก็ผ่านไปใครสนใจมีมีเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
มีเว็บไซต์ครับ
อยู่ที่ไหนคะ
Media
อือฮึ
ดับเบิลยู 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 Media Infinity
อืม
Media ขีดกลาง Infinity dot com ฮะแล้วก็ Infinity Phone dot com
มี
อืม
มีแนวคิดที่จะทำโทรศัพท์มือถือเฉพาะกลุ่มกลุ่มอื่นบ้างไหมครับในอนาคต
มีครับเราก็หา segment เพิ่มฮะ
อืม ค่ะ ยังมีมีผู้ฟังถามมานะคะ ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือยัง ผู้พิการทางสายตา คือเท่าที่ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย น้องๆที่รู้จักเนี่ย ผู้ฟังรายการเนี่ยก็มีผู้พิการสายตาเยอะนะคะ เขาจะใช้มือถือเหมือนกัน จำไม่ได้เขาใช้แบบไหน เขาก็จะมี
อืม
มีพิเศษของเขานะคะเอ่อทีนี้อย่างในฝั่งผู้ประกอบการเองเนี่ย เคยเคยได้ดูในตลาดไหมว่ากลุ่มคนพิการเขาจะได้ใช้เขาจะใช้มือถืออะไรยังไง
ก็เป็นไอเดียที่ดีครับก็มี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 สมาคมสมาคมคนพิการทางสายตาเนี่ยก็โทรมาหาที่บริษัทเหมือนกันว่า
อืม อือฮึ
เชิญไปคุยว่าอยากให้ผลิตนี้มาให้หน่อย
อืมอืม
เป็นอักษรเบรลนี้
เป็นอักษรเบรลแต่จริงๆจริงๆท่านท่านท่านผู้ไอคนที่พิการทางสายตาเนี่ยก็ก็ฟังเสียงออกนะครับกดหนึ่งสองสามสี่เขาฟังออก
ใช่ เขาจะมีทักษะ
แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะติดปัญหาเรื่องเรื่องการพิมพ์ภาษาพิมพ์พิมพ์ตัวอักษรมากกว่า
การส่งข้อความสั้น
อืม
อืม
ผมก็แต่ปัญหาคือพอส่งไปแล้วแล้วจะอ่านยังไงครับ
อือฮึเขาจะถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันจะเป็น screen reader อ่านข้อความจากหน้าจอใช่ไหมคะ
อืม
อ่าทวิตเตอร์คนพิการสายตาเขายังใช้ทวิตเตอร์ได้เลยนะคะ แต่เขาก็ใช้แอปพิเศษนะคะ มีจริงๆคุณลุงที่ถามมาเรื่องเรื่องนี้นะคะเอ่อคุณลุงที่ถามมาเรื่องมือถือคน